สวัสดีค่ะ กะปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้เนาะป้าปีสิพามาเมืองอันบักเขือ บักเขือเครือ เออ เป็นบักเขือที่แบบเอ่อเฮาใส่ใส่ตำบักหุ่งเนาะค่ะ อันนี้ป้ากะปีไปเก็บมาจากหลังบ้าน เออ กิน กินอันสร้างเพิ่นมากินข้าวกินหยังเสร็จแล้ว เพิ่นตำบักหุ่งเพิ่นก็ล้างครกสาดน้ำไป มันก็เกิดค่ะ อันนี้บักกอก บักกอกเกิดอยู่อ่าหลังบ้านอยู่ตรงสระค่ะ มีต้นหนึ่งลุงเราก็ไปเก็บมา นี่ป้าก็เลยเอามา อันให้ท่านผู้ชมเมืองเนาะค่ะว่าของกินบ้านเฮามันเป็นจั่งใดของกินบ้านเฮาเปียอืมเป็นตาแซ่บหลายบ่ของกินบ้านเฮาบักกอกก็ใส่ป่นใส่แจ่วเด้อค่ะ บักกอกใส่ป่นใส่แจ่วบักเขือเทศ บักเขือเทศก็สิใส่ตำบักหุ่งใส่ตำบักหุ่งค่ะ บักเขือเทศใส่ตำบักหุ่งนี่หน่วยหน่วยดิบก็มียังบ่ทันได้สุกป้าก็เลย เออ เก็บมาเที่ยเดียวหมดเลยป้าสิมาอันใส่แจ่วค่ะ ใส่แจ่วตำบักแตงยังวะอืมเพียของกินบ้านเฮาอีหยังอีหยังมันก็เกิดได้หมดเนาะค่ะเฮาบ่ต้องไปคิดย้านคิดนั่นว่าเฮาสิบ่มีอยู่บ่มีกินถ้าเฮาบ่แม่นคนขี้คร้านเด้ค่ะ หาอยู่หากินเป็นถ้าหาอยู่หากินบ่เป็นก็ เออบ่ได้กินก็สิมีแต่สิได้ซื้อ ได้ซื้อค่ะ นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องรู้จักเป็นคนหาอยู่หากินเป็นเด้อค่ะเด้อจั่งอันนี้เขาขายบักกอกนี่ก็พวงหนึ่งอ่ะสิบบาทยี่สิบบาทพู้นเด้ค่ะ อันห้าบาทบ่มีเด้อค่ะ อันนี้บักกอกค่ะ ต้นใหญ่ไปสอยมาเอาค่ะ ค่ะ ลุงเลาไปสอยมา อืม อันนี้บักเขือเครือบ่แม่นบักเขือเทศเด้ค่ะ อันนี้บักเขือเครือใส่ตำบักหุ่งเฮาค่ะ ใส่ตำบักหุ่งเห็นบ่ค่ะป้าเก็บมาใหม่ๆ อืมยังว่าตาแซ่บหลายค่ะ ตาแซ่บตาแซ่บ เนาะค่ะ เพียอุ้ย นี่ว่าเป็นตาแซ่บ บ่มีสารพิษเด้ค่ะ นี่ปลอดสารพิษเด้อค่ะเด้อ ปลอดสารพิษบ่มีว่าสิใส่ปุ๋ยถืกปุ๋ยถืกหยัง นี่สดๆจากต้นเลยค่ะ เก็บมาป้าก็ว่าสิเอามาใส่อันตำบักหุ่ง มีบักหุ่งซื้อบักหุ่งมาแช่ไว้ในถังอยู่ มีบักหุ่ง เออ มีบักหุ่งเสร็จป้าก็สิเอาบักอันเขียนี่ล่ะ มาใส่ อืม เป็นไดค่ะ เนี่ย บักกอก บักกอกยังบ่ทันได้สุกดอกค่ะ ค่ะ ยังบ่ทันได้สุก อืม ป้าก็เก็บมา สอยมา หมิ่นเอามา ค่ะ นี่บักเขือเครือเฮาก็มีทั้งสุกทั้งห่ามทั้งดิบค่ะ ป้าก็คั่วลั่วเก็บมาโลดค่ะ นั่นล่ะ เป็นไดค่ะ เป็นตากินบ่ อืม คันผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็โอ้ย อย่าลืมบ้านเฮาเด้อจ้ะเด้อ บ้านเฮาของกินบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะ ค่ะ นี่ เป็นไดค่ะ ค่ะ ตาแซ่บเนาะ อืม ของกินบ้านเฮาค่ะ หน้านี้บักกอก คันแม่นนั่นถ้ามันสุกเด้อค่ะ เอาใส่ช่องฟรีซเอาไว้ ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ให้มันแข็งเวลานั้นเราก็ได้กิน กินได้ตลอดเลยค่ะ กินได้ตลอดค่ะ นี่คือของกินบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ล่ะ บ่ บ่มีพิษบ่มีภัยบ่มีสารพิษ กินได้อย่างสบายอกสบายใจเลยค่ะเลย ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ